กาแล็กซีคืออาณาจักรหรือระบบของดาวฤกษ์จำนวนนับแสนล้านดวง อยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงดาวกับหลุมดำที่มีมวลมหาศาล ซึ่งอยู่ณศูนย์กลางของกาแล็กซีโดยมีเนบิวลาซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สและฝุ่นละอองที่เกาะกลุ่มอยู่ในที่ว่างบางแห่งระหว่างดาวฤกษ์ กาแล็กซีต่างๆไม่ได้กระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอในเอกภพ
เมื่อกี้นักเรียนเห็นไหมคะว่า กาแล็กซี่ในเอกภพของเรามีเยอะไหมคะ เดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะจากที่เราดูเมื่อกี้มันเยอะมากใช่ไหมคะเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ว่ากาแล็กซี่เนี่ยมันมีกี่รูปร่างนักวิทยาศาสตร์เขาแบ่งกาแล็กซี่ออกเป็นกี่รูปร่างนะคะมาดูอันแรกค่ะรูปร่างมันคล้ายอะไรคะนักเรียน อันนี้คล้ายกังหันใช่ไหมคะแบบมีชัดเจนมากหมุนเป็นกังหันมีคานหมุนเป็นกังหันนะคะต่อไปค่ะอันนี้มีกลมๆตรงกลาง มีแสงคล้ายๆดวงตาของเราเป็นเลนส์กล้องใช่ไหมคะคล้ายเลนส์กล้องเนาะอันนี้นะคะคล้ายอะไรคะ ยาวๆกลมๆตรงกลางนะคะจะกลมก็ไม่ใช่นะคะก็รูปร่างรีๆใช่ไหมคะต่อไปค่ะอันนี้มีรูปร่างไหมคะไม่มีรูปร่างมองไม่เห็นนะคะนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยแบ่งออกเป็น4ชนิดนะคะก็คือกาแล็กซี่แบบรีแบบเลนแล้วก็แบบกังหันแล้วก็ถ้าไม่เป็นไปตามนี้เราจะเรียกว่าแบบไร้รูปร่างใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูองค์ประกอบของกาแล็กซี่กันนะคะ นักเรียนสแกนเลยค่ะสแกน QR code นะคะดูองค์ประกอบของกาแล็กซี่เดี๋ยวเราจะออกมาเล่นเกมกันค่ะ นะคะจากที่นักเรียน เรียนเรื่ององค์ประกอบของกาแล็กซี่ไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมาเติมตรงนี้นะคะว่า ส่วนประกอบต่างๆขององค์ประกอบของกาแล็กซี่มันมีอะไรบ้างนะคะโดยที่ครูจะแบ่งเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3นะคะกลุ่ม1ใช้สีอะไรคะมีสีให้เลือก สีแดงกลุ่ม2สีฟ้ากลุ่ม3สี ดำโอเค อันแรกนะคะที่อยู่ตรงกลางกาแล็กซี่ตรงนี้ ที่อยู่ตรงกลางกาแล็กซี่ตรงนี้มันคืออะไร อันนี้นะคะกลุ่มไหนตอบยกมือค่ะเชิญค่ะคุณยกก่อนเนาะ เริ่ม ตรงกลางของกาแล็กซี่เรียกว่า นิวเคลียสถูกไหมคะบริเวณตรงกลางตรงนี้คือกระจุกของดาวฤกษ์นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะคืออะไรตรงบริเวณแขนของกาแล็กซี่ตรงนี้เราจะเรียกว่าอะไรนะคะ พร้อมไหมคะ กลุ่มไหนตอบยกมือค่ะกลุ่มนี้ค่ะกลุ่ม3นะคะ ต่อไปนะคะบริเวณที่พองออกมาตรงนี้ของกาแล็กซี่ตรงกลางที่มีกระจุกดาวฤกษ์อยู่ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าอะไรข้างบนนะคะพร้อมไหมคะ เริ่มค่ะกลุ่มนี้นะคะกลุ่มหนึ่งค่ะเชิญค่ะ ดูกาแล็กซี่ถูกไหมคะถูกเก่งมากนะคะต่อไปค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะที่ยื่นออกมาเราจะเรียกว่าอะไรนะคะพร้อมไหมคะ ยกมือค่ะ อันนี้หนูเสื้อฟ้านะคะ จานถูกไหมคะเราเรียกว่าจานเนาะบริเวณที่มีดาวฤกษ์พาดผ่านจุดศูนย์กลางนี้เราจะเรียกว่าแขนของมันหรือจานนะคะ สุดท้ายค่ะบริเวณรอบนอกของกาแล็กซี่นะคะที่มีกลุ่มแก๊สอยู่เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วยกมือค่ะ เรียกว่า ถูกไหมคะที่ว่าฮาโลถูก ถูกสรุปกันเนาะ เรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ